หลายเนาะเขาสวดอุ้มหมุนเนาะ เอาหน้าสามไรกว้างมันได้เขาหลายเลยคน
แล้วเขาใหญ่นี่มันก็เต็ม
เอาเอาค่ารับตังค์ด้วย เอาทำนี่ป่ะหนู
ใช่ไหมแม่ ที่แรกว่าเดียวหน่อยก็นี่มันเขาหลายก็เลยเอาซ้ำนี่
เออ
ขอบคุณค่ายังขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าย่าก่อน
จำพ่อว่าพ่อมีตังค์เยอะ
โอ้ยเก็บไว้กับพ่อดีกว่าโอ้ เก่งเก่งเก็บไว้กับพ่อดีกว่า
เขาว่าลูกสามคนมาเจ๊กับแม่เลยเจ๊กับแม่ว่าบ่ยังต้องเจ๊กับพ่อพ่อนี่เบิกได้ทุกเวลา
เก็บไว้กับพ่อดีกว่าพะนะเก่งเดี๋ยวว่า
มา
โอ้สอนได้สอนได้
ให้เจ๊กับพ่อ ขอบคุณค่ะ
เก่งมากเลย
คนหนึ่งขึ้นไปโกยมาลูกขึ้นไปโกยข้างบน
เอาลูกอีก
มันต้องเอาลงอีกมันที่เหมือนผาดางเรา
เออมันเต็มผดัง
เออสีโกยมาสีก็ขยับออกฝั่งหนึ่งให้พี่ยูเอาไล่ฝั่งหนึ่งอ่ะ แบบที่พ่อสอนเมื่อวานนี่ลูกหนึ่งง่าย
โลรถได้สารพัดประโยชน์รถงัวเลย
รับจ้างเลยพ่อม